โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์บอลอาจจะน้อยมากนะครับแต่ก็บิ๊กแมตช์ที่จะเลือกเกมเวลา 6 โมงเย็นครับไทยลีกเกมที่ตกค้างนะครับลำพูนวอริเออร์อันดับ 10 จะเปิดบ้านเจอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงนะครับลำพูน 32 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 9 เกมล่าสุดบุกแพ้ BG ปทุมมา 0-1 นะครับอเล็กซานเดร์กามาจะคุมทีมเจอทีมเก่าครับแต่ว่าสมุทรสิทธิ์ใช้งานทศพลแบ็คขวาที่ติดโทษแบนนะครับไปโดนใบแดงในเกมกับ BG ปทุมครับตัวหลักๆก็แน่นอนนะครับมีตรงกลางยโมเมดออสมานตัวซีเรียครับมังมังลวินตัวเมียนมาแนวรุกก็เนกูบ้านันยอดสังวานบาติสตาจูเนียร์กองหน้าบราซิลนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
กับบุรีรัมย์ 58 แต้มจากการชนะ 18 เสมอ 4 แพ้ 2 เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านถล่มนครราชสีมา 5-0 นะครับออสมาลอสน่าจะไม่ใช้งานแบงค์สุพนัทนะครับที่เพิ่งเล่นกับทีมชาติไทยเมื่อวานนี้ครับดังนั้นตัวหลักๆที่เหลือก็เคนเนตดูกาวกรันคาซิดดิออนคูมาตินบอเคียบิสโซลี่ลูคัสคริสปริมนี่พร้อมหมดเลยนะครับนัดแรกเจอกันเสมอ 1-1 ที่บ้านบุรีรัมย์แน่นอนก่อนเกมบุรีรัมย์บุกมาเป็นต่อสถานการณ์ล่าสุดบุรีรัมย์นำแบงคอก 4 แต้มแข่งน้อยกว่า 1 นัดถ้าชนะเกมนี้นะครับก็จะห่างไปเป็น 7 คะแนนครับแม่แล้วโปรแกรมเนี่ยมันเหลือแค่ 5 เกมด้วยครับโอกาสเข้าป้ายคว้าแชมป์สูงนะครับแน่นอนก่อนเกมบุรีรัมย์บุกมาเป็นต่อลำพูนแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่ฟอร์มช่วงหลังก็เริ่มแผ่วนะครับดูแล้วเนี่ยไม่น่ารอดครับวัดใจบุรีรัมย์จ่าฝูงจะบุกมาชนะแน่การันตี 1 ประตูลุ้นประตูที่ 2 นะครับให้เชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย